ครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วครับผมกับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้องสวัสดีครับ เอาครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งอาการของ พงศิริอีกเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่พะเนียด ที่ว่าเสียกพะเนียดนะครับเนาะวิธีแก้เบื้องต้นผมเนาะพี่น้อง ผมย้ายกรงครับผม เปลี่ยนกรงสลับกรงครับผม สลับกรงกับเจ้าแสนครับผมแล้วก็เปลี่ยนหม่องหอยไหมพี่น้อง เปลี่ยนหม่องหอยก็คือว่าหม่องนี้ นะครับพี่น้องเป็นหม่องเก่าของเจ้าแสนเป็นกรงเก่าของเจ้าแสนเลยครับ ครับพี่น้อง อู้เจ้าแสนอยู่ท้ายผมครับ เจ้าแสนอยู่ท้ายผมครับ อยู่กรงเก่าของเจ้าพงศิรินะครับ แต่ก่อนพงศิริสิหอยอยู่ท้ายหมู่ครับพี่น้อง นะครับที่นี่ก็เลยย้าย มาอยู่หัว เพราะว่าโซนฟังทั้งเนี่ยเป็นนกที่ผ่านแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าผมเอาให้ อยู่หัวแถว นี่ครับผม อยู่หัวแถวเริ่มแล้วครับเริ่มเล่นแล้วพี่น้อง ครับ นี่ครับ อาการครับพี่น้อง เป็นหยังผมคือเอามาหัวแถวเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเบิ่งอาการก่อนเนาะพี่น้อง คือว่า ผมว่านิสัยของนกเขาเนี่ยครับพี่น้อง นิสัยของนกเขาเนี่ยเป็นนกที่ บ่ยอมกันน่ะนะครับ ผมเบิ่งนะ ตามที่ผมสังเกตเนาะครับเนาะ อยู่หัวแถวแล้วที่นี่เล่นเอาตลอดเลยพี่น้อง เล่นเอาตลอดบ่ แต่ว่าตอนอยู่ท้ายพุ่นก็เล่นอยู่พี่น้องแต่ว่าคันบ่เล่นคือจั่งอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวสิให้แกได้ใจก่อนครับ ได้ใจจักหน่อยก่อนแล้ว จั่งค่อยสิเอาใส่พะเนียดแล้วก็เอาออกป่าไปเบิ่งนะพี่น้องว่าอาการสิเป็นจั่งใดครับ ผมว่าผมสังเกตเบิ่งเนี่ย นิสัยของเขานี่ คือบ่อยากยอมตัวใดนำล่ะครับบ่อยากยอมตัวใดเพราะว่าโซนเนี่ย นะครับเป็นโซนหน้าบ้านผมเนี่ยเป็นโซนนกต่อนะพี่น้อง เป็นโซนนกต่อแล้วทีนี้มันหลายโตครับจั่งซี้ จั่งตัวหนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่แต่มันคุ้มครับผม แต่ทีนี้ผมเอาพงสิริห้อยไว้พู้นสุดท้ายหมู่เด้ ห้อยสุดท้ายหมู่ปุ๊บ คือว่าเจ้าของเป็นรองหมู่โพดบ่นะครับในความคิดของผมนะครับ คือว่าเจ้าของเป็นรองหมู่โพดบ่ บ่ได้เป็นจ่าฝูงบ่ได้เป็นหัวหน้าแถว เนาะครับความหมายเนาะ ที่นี่ก็เลยเอามา ฟังทางนี้ครับ มาฟังทางนี้ นี่ครับเล่น อยู่ตลอดเลยครับ ตั้งแต่มื้อที่ผมทำคลิปเลยนี่ผมก็ เบื้องต้นเลยครับผมก็เลย เปลี่ยนกรงครับผม เปลี่ยนกรงกับเจ้าแสนเลย เอาพี่น้อง ลองเบิ่งครับลองเบิ่งครับลองเบิ่ง เรื่อยๆลองเบิ่งหลายๆวิธีครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ แล้วครั้งครับว่า เขาว่ากรงกะที่ขึ้น นะพี่น้องกรงกะที่ขึ้นแต่นี่ก็เปิดโล่งเลยครับบ่ได้เอาผ้าคลุม เนาะครับเนาะบ่ได้เอาผ้าคลุม ผมเอาผ้าคลุมออกเลยเพราะว่าแต่ก่อนนี่ กรงแกมีผ้าคลุมแต่ผมก็ใส่ของเจ้าแสน เอาผ้าคลุมเจ้าแสนออกเลย นะครับ นี่กรงเก่าเพิ่น นี่กรงเก่าเจ้าพงศิรินะครับพี่น้อง เจ้าแสนมาใส่ ครับ เจ้าแสนเนี่ยมันนกมันเก๋าเกมแล้วครับผมพี่น้องนกเก๋าเกมนก นั่นแล้วเอ้ยเอา ไว้นี้ นะครับ กรงเก่าเขา พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งพงศิริอีกพี่น้อง ได้ใจครับผม ที่ว่าเจ้าของเป็น หัวหน้าเป็นจ่าหมู่ละมั้งเนี่ย นะครับพวกนี้ขันขึ้นเพิ่นก็ใส่เลยนะครับกับซุ่มอยู่หน้าบ้านใส่ขึ้นก็โตกันเลยนะครับ อาการดีขึ้นครับพี่น้องอาการดีขึ้นครับ ลองแก้เบิ้งพี่น้องลองแก้เบิ้งครับแก้เบิ้งหลายๆทางเนาะครับเนาะ แก้เบิ้งหลายๆทางหลายๆอย่างนะครับ ต่อไปก็ไปวัดเบิ้งอยู่ในป่าเบิ้ง นะครับ ถ้าอยู่ในกรงเล่น อยู่ในกรงเล่นแล้ว คือว่าใช้ได้แล้วครับที่นี่ลักษณะนี้ อาการมาดีแล้วอาการมาดีแล้วครับ อาการมาดีแล้ว ว่านี่ก็คู่ครับข้าวแรงมากคู่ หลายหลอดอยู่ครับ คู่หลายหลอดอยู่ คู่หลายรอบเริ่มเล่นเริ่ม เล่นครับเริ่มเล่นก็เก่าครับผมพี่น้อง โอ้ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องเอานี่เบื้องต้นเนาะครับเบื้องต้นก็คือผม เปลี่ยนกรง นะครับ เปลี่ยนกรงแล้วก็ย้ายที่แขวน นะครับเปลี่ยนกรงย้ายที่แขวน ลองเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดต่อไปพี่น้อง ขอท่าแล้วครับ ลองเบิ่งไปอยู่ป่าพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดอีกที่นี่ ถ้าไปอยู่ป่าเล่นก็คือว่าเขาเริ่มเข้ามา คือเก่าแล้ว นะครับก็แสดงว่าเป็นที่การ แฝน นะครับแฝนแล้วนกมันคมกัน นะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวแต่ว่าพันในสรุปนะพี่น้องอันนี้แค่ผมแค่เปลี่ยนกรงแล้วก็สลับที่ แขวน นะครับแล้วก็เปิดกรงให้บ่มีผ้าคลุม นะครับ เพราะว่าผมสังเกตเบิ่งเพิ่นอยู่กรงเก่าเพิ่นซ้อตุ่มนะครับซ้อตุ่มคือยังซ้อพะเนียดนี่แหละครับ เอาพี่น้อง ลองติดตามเบิ่งครับ วิธีแก้เบื้องต้นครับผม เริ่มเล่นแล้วเอาครับพี่น้องเดี๋ยวที่นี่ไปเบิ่งกัน ความหมานของเซียนใหญ่ครับน้านายเพิ่นว่าเพิ่นได้นกกัน ทะเลเนาะครับ ได้นกทะเลแล้วที่นี่นกติดพะเนียด พอแต่ติดพะเนียดแล้วว่าเรียก อยู่ในตาข่ายเรียกอยู่ในพะเนียดครับติดพะเนียดแล้วนกเฉลยนะครับ ว่ามันเป็นจังไดเนาะครับเซียนใหญ่เพิ่นว่าโอ้ เรียกเสยว่าซั่นว่าโตงามอยู่ครับนกทะเล เอาครับไปชมน้ำกันครับพี่น้อง เอาครับกับฝากทิ้งท้ายไว้เป็น คลิปของน้านายเด้อครับพี่น้อง
เห็นบ่ครับขนุนคู่ก็ก่อนั่นครับ นั่น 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 เห็นบ่ จะเลยตอนเย็นๆครับ กับขนุนทำผลงานให้แล้วขนุน นั่นเห็นบ่คู่ก็ก่อขึ้น เอาให้เบิ่งจักข้าวนึงครับ น่าเขาถือแล้วยังเอิ้นตรงหัวกู้ตรงหัวกู้อยู่
กูกุยเด้
นั่น
No, no, no.
นกป่าตัวนี้คือมึนแต่ขนาดถือปะเนี่ยตบแล้วยังต้นหัวกู้ต้นหัวกู้อยู่บางยัง เหียกเฉยอยู่ครับ ตัวนี้น่าเก็บไว้น่าเก็บไว้เบิ่ง นั่นขนุนก็คู่ตัวนั้นก็เอิ้น ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเอาลงมาเบิ่ง นี่ครับ ขนุนจัดมารอบเย็นๆ ครับผม จักสิแม่นบักสามกุกหรือว่าแม่นครับ มาคู่ใส่กันก่อ ก่อ ก่อเลย เดี๋ยวหน้าโดดหลัง เรียบร้อย รอบเย็นๆ ขนุนครับ จำเลย โอ้ย เฉลย ขนุน
เอาครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากติดตามนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย 5 ช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็คลิปห่างๆ แน่พี่น้อง โอ้ เฮ็ดงานครับผม เอาให้อากาศดีๆ ก่อนครับพี่น้อง ฝนกำลังสิเริ่มหมดแล้วครับ จั่งค่อยเจอกันในป่านะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ส่ำนี้ ผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ